กลับมาชมกันต่อนะครับหมอความมหาชนจากเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราเล่าไปถึงคดีความต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องที่มันเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับมันมีอยู่หลายประเด็นที่น่าสนใจที่ตอนนี้ต้องตามกันต่อในเบรกนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายเรื่องของการตรวจค้นด้วยแล้วก็มีการไปยื่นเรื่องหลายหน่วยงานแล้วก็รวมไปถึงสภาทนายความก็เข้าไปช่วยเหลือ
ครับ
ยังไงบ้าง
ทีนี้ตรงนี้นะครับอยากจะให้สองท่านนี้ ช่วยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปในชั้นไต่สวนชันสูตรนะพลิกศพการฟ้องคดีอาญาแล้วก็รวมถึงคดีแพ่งแล้วสุดท้ายผลของคดีแพ่งเนี่ยฝ่ายจำเลยก็คือราชการเองเนี่ย
อืม
ยุติในชั้นอุทธรณ์ต่างๆยังไงเชิญครับ
เข้าไปสู่ชั้นของการ
ไต่สวน
ชันสูตรพลิกศพก่อนอ่าอ่าครับผม
ไต่สวนการตาย ครับ
แบบกระชับนะครับ
ก็พอหลังจากที่ในในกรณีที่ว่ามีการตายผิดธรรมชาติ
อืม
หรืออ้างว่าวิสามัญฆาตกรรมนะครับก็จะมีการไต่สวนการตายเพื่อจะทราบว่าผู้ตายคือใครตายที่ไหนเหตุและพฤติการที่ตายถูกไหมครับอย่างนี้ก็จะมีการนัดไต่สวนการตายส่วนทางญาติผู้เสียหายก็ที่ผู้มีส่วนได้เสียก็สามารถร้องคัดค้านได้
อืม ครับ
ทางสภาทนายความเราก็เข้าไปตั้งแต่ตอนตอนนี้เลยครับขั้นตอนนี้ก็คือยื่นคำร้องขอคัดค้านเข้าไปเพื่อนำพยานแล้วก็เข้าไปซักค้านพยานของฝ่ายของฝ่ายผู้ร้องก็คืออัยการ
อืม ครับ อืม
ครับ
ผลของการไต่สวนเนี่ยทราบว่าศาลเนี่ยไม่ได้ลงลึกรายละเอียดมากเพียงแต่ว่าตายด้วยเหตุอะไรตายยังไง
อืม
ใช่ไหม
คือคือก็คุณรัชดาเขาเป็นคนถามนะครับเขาพยายามถามเรื่องประเด็นเพราะคณะทำงานเราให้น้ำหนักไปเรื่องเกี่ยวกับว่าเพราะว่าทางนู้นเขาตั้งรูปคดีมาว่าผู้ตายเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
อืม
คุณคุณรัชดาเนี่ยเป็นคนซักถามเป็นคนอะไรเนี่ยก็พยายามเน้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดปรากฏว่าศาลเขาก็บอกไม่เกี่ยว
อืม
ไม่เกี่ยวเอาให้เอาว่าผู้ตายคือใครตายที่ไหนตายยังไงเหตุและพฤติการที่ตายเขาก็จะตัดเรื่องแต่เรื่องยาเสพติดเนี่ยพยายามตัดออกตัดออก
อืม
ก็ผลสุดท้ายคำสั่งก็คือว่าเออมันมีมันมีพิเศษอีกอย่างนะครับ
อืม
คือหัวหน้าชุดที่ไปเนี่ยพันตำรวจโทวีรพงษ์หรือไงผมจำไม่ไม่แน่ใจว่าจำถูกหรือเปล่านะครับอ่าวีรยุทธ์นะครับ
วีรยุทธเสียงใส
เขาเข้าเบิกความ
อืม
พอเข้าเบิกความเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าทางเราทางคุณรัชดาเนี่ยจะจะถามค้าน
อืม
ปรากฏว่าศาลบอกไม่ต้องละ พอฟังแล้วตัดเลย
อืม
แล้วก็มีคำสั่งเลย
อืม
แล้วคำสั่งก็สั้นๆว่าผู้ตายคือใครตายที่ไหนตายอะไรแค่นี้
อืม
แล้วก็
ครับ
ตำรวจคนไหนเป็นคนยิงให้ตาย
ครับ
อ่าครับ
อันนี้เราเราเข้าไปสู่ตั้งแต่การขั้นขั้นตอนของการชันสูตรพลิกศพเลยเข้าไปเข้าไปแย้งตอนนั้นเลยว่าไม่ใช่
แค่นั้น ครับ
ถูกไหมฮะแล้วยังไงต่อครับ
ก็พอเมื่อมีคำสั่งนี้เมื่อมีคำสั่งมันก็ถึงที่สุด
อืม
ก็เป็นคดีอาญาปรากฏว่าพอมีคำสั่งนี้แล้วปั๊บเราก็ฟ้องเอง
อืม
ทางสภาทนายความฟ้องเอง
ครับ
คดีนี้ไม่ได้พนักงานอัยการนะครับเป็นเราฟ้องเอง
อืม เป็น เป็นในส่วนของสภาทนายความ
ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้อง
ครับ
อ่า
กันเอง
ครับ
คือก็ต้องไต่สวนมูลฟ้องอีกชั้นหนึ่ง
อืม
ก็คือไต่สวนมูลฟ้องก็โอเคพอจะคุยเรื่องจะพูดเรื่องเกี่ยวยาเสพติดเขาก็บอกไม่ต้องไม่เกี่ยวเอาเอาเรื่องฆ่ากันตายไปเลย
คือไม่ได้หยิบตรงนี้เอา
อ่าครับ
เอาเป็นประเด็นที่ยิงกันเลย
ครับ
ว่าทำเกินกว่าเหตุไหม ถูกไหมฮะ
ครับก็ประทับฟ้องในข้อหาว่า เจตนาฆ่ากับพยายามฆ่า
อืม อืม
ก็คือมีสองคนที่ไม่ตายพยายามฆ่าก็มีสองข้อหานี้
ครับ
ก็เองก็ในประทับรับฟ้องไว้ก็มีการ พิจารณา
อืม
คดีอาญาก็ศาลชั้นต้นเอาว่าศาลชั้นต้นเลยนะครับผลเลยศาลชั้นต้นก็บอกว่า คือมีคนยอมรับว่าใช้ปืนยิงก็คือ
ครับ
ดาบสิทธิกุลนะฮะดาบสิทธิกุลนอกนั้นเขาปฏิเสธหมดก็ฟังได้คนเดียวคือดาบสิทธิกุลก็ยอมรับ
อืม
เขาก็บอกว่าศาลก็บอกว่าเป็นการป้องกันพอแต่เกินสมควร
อืม
ครับ การพิจารณาการให้การเป็นประโยชน์ก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
อืมอืม
คงจำคุกเจ็ดปีหกเดือนนะครับ
ครับ
ครับทางเราก็คณะทำงานก็มาพิจารณาก็อุทธรณ์
อืม
ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ป้องกัน
อืม
แล้วมันไม่ใช่แค่ป้องกันเกินสมควรกับเหตุ
เจตนาเลย
มันเป็นเจตนาแล้วก็อีกสองคนน่ะไอ้กระสุนนัดนั้นน่ะเพราะคดีนี้คุณหญิงพรทิพย์เขาส่งทีมสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุตรวจรถตรวจละเอียดมากครับ
อ่า ฮะ ครับ อืม
ก็เราก็บอกผลนะมันไม่ใช่มันมีกระสุนนัดที่ยิงกลางทางน่ะ
อืม อืม
ถ้าสองคนเนี่ยไม่หลบไม่มีเหตุบังเอิญเนี่ยมันต้องตาย
อืม
ก็เป็นพยายาม
คือวิถีกระสุนเนี่ย เหมือนจะตั้งใจจะให้เสียชีวิตเลยอะฮะ
ครับ
ต้อง
ฮะ อันนี้คือจุดจุดที่เราเอ้ยต้องอุทธรณ์ละ
ครับ
ครับ
ก็อุทธรณ์ไปว่ามีเจตนาฆ่า
อืม
กับพยายามฆ่า
ครับ
ศาลอุทธรณ์ก็ เห็นชอบตามเรา
อืม
ครับ
คือน่าสนใจตรงนี้ว่าเรื่องของข้อมูลในการไปเอาหลักฐานแล้วก็ขึ้นศาลเนี่ยนะครับ ตรงนี้สนใจคือหนึ่งคืออย่างที่คุณรัศดาบอกไปว่าเขาเนี่ยพยายามโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว คุณรัศดาบอกว่า พ่อค้ายาเสพติดที่ไหนจะโทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งในเวลานั้นถูกไหมฮะเล่าให้ฟังนิดนึงฮะ
ถูกต้องเรามีหลักฐาน คือเราไปตรวจสอบแล้วมีหลักฐานการใช้โทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
เออ
โทรเข้าเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ
นะของราชการแล้วเราเอามาประกอบให้ศาลเห็น
ฮะ
ดังนั้นคดีอาญาที่ศาลลงโทษแล้วเนี่ย พอเสร็จแล้วเราฟ้องแพ่ง
อืม
ฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายเนี่ยศาลให้โอกาสสืบเต็มที่นะ
อืม
ศาลฟังทุกประเด็นประเด็นที่ตำรวจไปให้เบาะแสว่าคนตายเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอะไรพวกเหล่านี้
อืม
ศาลแพ่งให้โอกาสเต็มที่
อืม
ดังนั้นศาลแพ่งชดให้ชดใช้ค่าเสียหาย ในทุกประเด็นทั้งการความผิดฐานละเมิด
อืม
ฆ่าผู้อื่นหรือพยายามฆ่าผู้อื่น
อืม
และความผิดฐานให้ข่าวหมิ่นประมาทผู้ตายเหล่านี้นะพฤติการของการพยายามที่จะเอาของผิดกฎหมายไปยัดให้ศพผู้ตาย
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้ศาลให้ค่าเสียหายเต็ม
ไอ้อย่างนี้อาญา อาญาตอนนี้คือจบยังฮะ
จบแล้วครับ
จบยังไงครับ
ก็พอศาลอุทธรณ์ใช่ไหมกลับใช่ไหมครับเขาก็ฎีกาทางเราก็ฎีกา
ครับ อืม
ต่างคนต่างฎีกาตอนนี้ปรากฏว่าเขาก็ฎีกาว่าเออของเขาเนี่ยเป็นป้องกันพอสมควรกับเหตุ แล้วก็เขาก็ไม่ผิดหนึ่งห้าเจ็ดคือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ครับ
อ่าไม่ผิดศาลฎีกาก็มีคำพิพากษาว่าเออเป็นเจตนาฆ่ากับพยายามฆ่า
อืม
ยกข้อหาตามที่เขาฎีกาก็คือไม่ผิดหนึ่งห้าเจ็ด
อืม
ครับ ก็ฎีกาก็สิ้นสุดก็คือพูดง่ายเขาก็ ผิด ว่ามีเจตนาฆ่ากับพยายามฆ่าครับ
อืมอืม
ส่วนทางแพ่งทางแพ่งทางทางเราก็คุณรัตดาเนี่ยสืบไปเต็มแล้ว
อืม
สืบไปรอฟังผลคดีอาญาซึ่งผมขอเสริมคุณรัชดานิดนึงเรื่องคดีแพ่งเนี่ยมันเป็นศาลชั้นต้นเนี่ยผมผมขอดูหน่อยมันคดีมานานนะครับ
ครับ
ก็คือว่าที่ผมเห็นเป็นประเด็นที่สำคัญก็คือว่าศาลแพ่งซึ่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้เนี่ย เขาเขาให้เลยครับให้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปร้องเรียนขอความเป็นธรรม
อืม
ก็ให้
อืม
ครับที่เขาไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมตามหน่วยงานต่างๆให้ครับ
อืม
เออเราขอไป ห้าหมื่นสามพันเก้าสิบแปด บาทศาลให้ ห้าหมื่น นะครับ
อืม
ให้เต็มเลย เศษนิดเดียว
ตัดนิดเดียว
ก็คือก็คือให้ ให้ ให้เต็ม
ครับ
ครับเกือบเต็มครับ
เกือบเต็มแหละตัด
ช่วยเต็มที่
ครับ
ตัดเศษไปหน่อยเดียวนั่นเอง
ฮะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะ
ครับ
ครับ
ค่าเดินทางค่าพาหนะ
ครับ
ที่ไปร้องเรียนนะครับ
ต่างๆนะ
อืม
ศาลให้
นะฮะ
ร้องเรียนที่ไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะครับอ่าศาลเนี่ยให้ครับแล้วก็ค่าขัดไอ้อุปการะเนี่ยให้ถึงยี่สิบปี
ครับ โอ
ครับให้จากว่าที่ว่าเป็นเวลายี่สิบปีเป็นเงินสองล้านสี่ให้กับพ่อกับแม่
้ ครับ
ครับ แล้วก็ค่ารถเสียหายที่โดนยิงให้อีกครับที่เราขอไปห้าแสนห้าหมื่นสองพันศาลให้ห้าแสนนะครับ
อืม อืมก็ก็
ครับ
ก็ให้อะฮะ
ให้
ครับ
ให้เยอะนะฮะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์กว่าแล้วครับ
ครับก็คือปัดเศษออกให้ถ้วนๆนะ
ค่ะใช่
แล้วแล้วสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยที่ต้องพูดก็คือค่าเสียหายเกี่ยวกับชื่อเสียงที่ถูกกล่าวหาว่าผู้ตายยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดศาลให้ครับศาลให้ล้านหนึ่งฮะ
ถูกไหมฮะ อืม โอ้โห
หนึ่งล้านบาท
เพราะเขาก็เชื่อว่าผู้ตายเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแน่นอนถ้าดูจากพฤติการต่างๆก่อนที่จะ
ครับ
เกิดเหตุนะฮะถูกไหมฮะ
ใช่ ครับ ให้พ่อให้แม่ไม่พอนะครับเรื่องเรื่องว่าค่าเสียหายเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยยุ่งเกี่ยวยาเสพติด
เออ อืม
ยังให้กับโจทก์ที่สามซึ่งเป็นพี่ที่ไปด้วย
อืม
ครับคือนอกจากให้โจทก์ที่สามที่ว่าไม่ตายแล้วเป็นพยายามฆ่านะครับให้หนึ่งล้านแล้วยังให้เกี่ยวกับว่าที่ที่เกี่ยวกับว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยให้อีกหนึ่งแสน
อืม อืม
ให้โจทก์ที่สามส่วนโจทก์ที่สี่นี่ยิ่งยิ่งมีความก้าวหน้าอย่างยาเสพเอ้ยที่คำพิพากษาเนี่ยผมเห็นว่าเป็นความก้าวหน้ามากก็คือศาลให้ว่าผู้โจทก์ที่สี่ซึ่งเป็นภรรยาเนี่ย
อืม
มีอาการซึมเศร้า
อืม
ศาลให้ครับว่าหลังเกิดเหตุแล้วภรรยาเขาเห็นผู้ตายเนี่ยสามีเขาเนี่ยตายต่อหน้า
อืม
เกิดอาการซึมเศร้าเนี่ย
อืม
ให้ครับให้ห้าแสน
อืม
ให้เลยฮะ
นี่คือความเป็นธรรมที่เกิดขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วก็คดีถึงที่สุดแล้วทั้งแพ่งและก็อาญา
ครับ
ผู้ที่เสียหายคือผู้ที่มาจากกับรถคันนั้นก็ได้รับความเป็นธรรมเรียบร้อย
ครับ
ครับ
ส่วนครอบครัวของผู้ตายก็ได้รับความเป็นธรรมเช่นเดียวกันทั้งอาญาและแพ่ง
ทีนี้ จะขอขยายนิดนึงครับว่าคดีอาญานั้นเนี่ยเราฟ้องร้องกันดำเนินการที่สกลนคร
ฮะ ฮะ ฮะ
ศาลจังหวัดสกลนครแต่คดีแพ่งเนี่ย
อืม
เราฟ้องที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้
ครับ
ด้วยเหตุที่ว่าคดีอาญานั้นเนี่ยสถานที่เกิดเหตุ
อืม
ที่สกลนครส่วนคดีแพ่งนั้นเนี่ยเราฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นจำเลยคนเดียว
อื
เพราะว่าเป็นต้นสังกัด
ม ครับ
นะครับแล้วกรณีนี้เป็นการละเมิด
อืม
นะเพราะงั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยฟ้องที่กรุงเทพ
ครับ
ทีนี้ ในผลของคดีแพ่งเนี่ยนะครับ
อืม
หลังจากที่มีคดีอาญาถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะศาลก็หยิบ มาวินิจฉัยเพราะความเสียหายเนี่ยสืบกันแล้ว
ครับ อืม อืม
ก็มาวินิจฉัยเพราะว่าโดยหลักแล้วมันคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญาเนี่ยมันต้องฟังคดีอาญาเป็นหลักว่าละเมิดหรือไม่ละเมิด
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้พอศาลพิพากษาแล้วนั้นเนี่ยนะครับทราบว่าทาง จำเลยเนี่ย
อืม
ขอขยายอุทธรณ์และมีการยื่นอุทธรณ์ขออนุญาตคุณวัฒนาช่วยขยายความนิดนึง
อ่าคุณ
คดีแพ่งใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
เขาขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์แล้วพอเขาอุทธรณ์แล้วเนี่ย ทางกระทรวงการคลังมีความเห็นจากการที่เขาตรวจแล้วนะคำพิพากษาก็ดีเนี่ย เขาเชื่อว่าอุทธรณ์ขึ้นไปก็อาจจะไม่เป็นผลดีกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
แต่มันจะเสียหายกับราชการเพราะดอกเบี้ย
อืม
ที่ศาลพิพากษาร้อยละ เจ็ดจุดห้า ดังนั้นเนี่ยก็เลยเขามีการถอนอุทธรณ์
ครับ
เมื่อเขาถอนอุทธรณ์คดีก็ถึงที่สุด
อืม
ผู้เสียหายก็มารับเงิน แล้วผู้เสียหายเนี่ยรายเนี้ยเขาดีนะ เขาเห็นว่าเขาไม่ต้องไปจ้างทนายความ ดังนั้นค่าทนายความที่ใช้แทนโจทก์ที่ให้จำเลยชำระเนี่ยเขาก็เอาเงิน
อืม อืม
หนึ่งแสนบาทมามอบให้สภาทนายความ
อืม
คือตอนแรกเนี่ยผู้เสียหายเขาไม่ได้เพิ่งใช้ทนายความคือเขามีชุดหนึ่งก่อนก่อนหน้าจะเป็นสภาทนายความเขาใช้ทนายเอกชนถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นสภาทนายความสุดท้ายเราเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนจุดสิ้นสุดเลยอันนี้อยากจะฝากอะไรถึงคนที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าเรื่อง
เชิญนะ
ที่อยากจะให้ช่วยเหลือให้ได้รับความเป็นธรรมในสังคมนี้ครับทางทั้งตัวแทนของสภาทนายความ
ครับ
จะบอกอะไรกับประชาชนตรงนี้
ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับ คือก่อนอื่นต้องขอบคุณสภาทนายความ
ครับ
สภาทนายความเนี่ย ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ที่ยากไร้ไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมคิดว่าเป็นองค์กรด้านกฎหมายที่จะช่วยเหลือประชาชนได้นะ องค์กรหนึ่ง ซึ่งหากประชาชนได้รับความเดือดร้อน ถูกละเมิดสิทธิ์ ไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็มาร้องขอความช่วยเหลือกับสภา
อืม
ซึ่งเขาก็มีทนายความที่จะให้ความช่วยเหลือมีความรู้
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นเรื่อง
แล้วก็การช่วยเหลือเนี่ย เรายืนยันนะครับว่า
ครับ
ค่าทนายศูนย์บาท
อืม
นะครับค่าทนายศูนย์บาทแต่เราทำด้วยใจ
ครับ ครับ
นะครับแม้ว่าค่าวิชาชีพนะฮะเราจะไม่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่เป็นทนายอาสาช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายของสภาทนายความ
ครับ
แต่เราทำด้วยจิตวิญญาณ
อืม
ของทนายความนะครับที่ช่วยเหลือประชาชน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผลงานที่ปรากฏเนี่ยมันพิสูจน์ในตัวมันเองอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับว่าแม้ว่าเราจะไม่มีค่าทนายเหมือนกับเรารับลูกความทั่วไปก็ตามนะครับ
อืม
แต่เราเอางานเนี่ยเป็นตัวตั้ง
อืม
เราตั้งใจช่วยเหลือประชาชนจริง
ครับ
แล้วทั้งสองท่านเนี่ยนะครับผมยืนยันได้เลยว่าจิตวิญญาณของทนายความอาสาเนี่ย
อืม
เกินร้อยเพราะท่านอยู่กับสภาทนายความมาเนี่ยผมว่า สามสิบได้ไหมครับ
ครับ
สามสิบปีได้นะครับอยู่กันมา
ก็เจอเรื่องราวต่างๆ
นะครับ
นานามากมายที่ประชาชนเขามีความเดือดร้อนแล้วก็มาขอความเป็นธรรม
นะครับ ครับ
แล้วก็ขอให้สภาทนายความช่วยเหลือเอาละครับแล้วเบรกนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับคุณรัศดาและคุณสุรสิทธิ์มากๆเลยนะครับที่
ใช่ครับ
ครับ
เป็นแขกรับเชิญให้กับเราแล้วก็มาพูดถึงกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้นแล้วสภาทนายความเข้าไปช่วยเหลือจนได้รับความเป็นธรรมท่านผู้ชมครับช่วงหน้าประเด็นที่หมอความอยากจะนำเสนอก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับวีวีอดีตทีมงานรายการ
ยินดี
The Ghost Radio เขาไปโดนมิจฉาชีพหลอกให้รีวิวสินค้าในแอปพลิเคชันนะครับรีวิวยังไงไม่รู้ครับหลอกให้โอนเงินเข้าไปแล้วก็เป็นเหมือนฝากแล้วก็ได้ดอกบงดอกเบี้ยต่างๆนานาปรากฏสูญเงินไป ห้าจุดหก แสนบาทและตอนนี้มีการรวบรวมผู้เสียหายอีก หกสิบ คนเรื่องราวจะเป็นยังไงมิจฉาชีพใช้วิธีการหลอกอย่างไรช่วงหน้าติดตามกับหมอความมหาชนครับ